คนผมกำลังออกจากบ้านนะครับ โอ้โหกิ รถผมรถผมเอง รถผมเองครับ นี่ครับผมมาแล้ว นี่นะคะผมนี่ชมวิวบ้านผม เดี๋ยวครับใส่โทรศัพท์ อันนี้ผมจะไปชมวิวบ้าน โย่ นี่ครับ อ่า
เออเราจะมาเราจะมา
ครับครับ
ว่าเดี๋ยวเลยต้องไป
มาครับมาแล้ว วันนี้ผมจะไปแว้นกับน้องผม ไปแว้นกันเร็วเร็วไปแว้นเร็ว
เดี๋ยวเราเราไม่น้องน้องเหรอฮะ
เออ อือฮึ แรงจัด มาแล้วครับผมนี่ผมถ่ายรีวิวบ้าน เอาเร็ว อ้าวอ้าวรองเท้า รองเท้าพัดนะครับ ผมเลยไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวขอกดหยุด คลิปก่อนนะ